นายหน้า TikTok ใช้เสียงเพลงอย่างไร รีวิวสินค้าไม่ให้ละเมิด เปิดการมองเห็น สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ใช้เสียงเพลงไม่ให้โดนละเมิด ก็คือมีอยู่ สอง ขั้นตอนก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากด้วยครับ มีซีรีส์ตรงนี้ใครช่องพังไปดูแก้กรรมช่องพัง แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันตอน สิบโมงครึ่งอย่าลืมมาดูนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าออนไลน์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ทุกแพลตฟอร์มทำออนไลน์ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีที่หนึ่งกันนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลย เรามาดูวิธีที่หนึ่งกันนะครับ อันดับแรกเลยใครที่อยากใช้บัญชีส่วนตัวแล้วก็รีวิวสินค้า สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือต้องเปิดฟีเจอร์นี้นะครับ ให้เราเข้ามาในช่องหลักของเรา แล้วเพื่อนๆจะเห็นคำว่า TikTok Studio เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อ่ะ ใครยังไม่ติดตามไม่ใช่ตุ๊กฝากกดติดตามด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาหน้านี้ข้างบนขวามือเพื่อนเห็นมีคำว่าฟันเฟืองเห็นไหมครับ ฟันเฟืองคลิกครับ อ่ะ เห็นไหมใครที่ยังไม่เปิดก็กดเปิดครับ เนี่ยกดเปิดให้หมดเลยทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เปิดทั้งสองอันเลย แบบนี้เนาะ ก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ ไป เรามาดูวิธีสองกันนะครับ วิธีที่สองก็คือเราเปลี่ยนจากบัญชีส่วนตัวเป็นบัญชีธุรกิจนะครับ ซึ่งมันมีข้อดีเยอะมากในการใช้บัญชีธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเสียงเพลงเชิงพาณิชย์ เอ่อ การใช้ระบบรับลีด การ เอ่อ ข้อความตอบรับ การวิเคราะห์ช่องอย่างละเอียดนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้ อ่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่สามขีดข้างบนนะครับ เสร็จแล้วไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วให้ไปที่บัญชีครับ เสร็จแล้วให้ไปตรงคำว่าสลับเป็นบัญชีธุรกิจเห็นไหมครับ ตอนนี้บัญชีผมเนี่ยเป็นบัญชีส่วนตัวอยู่นะครับ เลยต้องสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจ แต่ถ้าของใครเนี่ยที่ขึ้นว่าบัญชีธุรกิจ เอ่อ ขึ้นว่าถ้าตรงนี้ของใครขึ้นว่าเป็นบัญชีส่วนตัว ตรงนี้นะเป็นบัญชีส่วนตัวแปลว่าคุณเนี่ยเป็นบัญชีธุรกิจอยู่แล้ว อ่า โอเคไหมอ่ะ บัญชีธุรกิจคลิกครับ เราก็กดถัดไปเลย ถัดไปเรื่อยๆนะครับ ถัดไปเรื่อยๆเลย แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกมาสามอันเนาะ ความสวยความงาม อ่า อะไรก็ได้นะครับ อ่ะ สมมติเนาะ เราจะขายค่ะอะไรดี อ่ะ อย่างของผมนี่ ผมเป็น ผมเกี่ยวกับ เอ่อ ช่องนี้ ช่องนี้เป็นเรื่องของการเรียนและการอบรม อ่ะ ถัดไป นะครับ อันนี้ก็ข้ามไป แล้วก็กดเยี่ยมชมธุรกิจ อ่า กดครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ย บัญชีธุรกิจเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ มีรับลีด มีข้อความแชทอัตโนมัติ มีข้อมูลเชิงสร้างสรรค์ มีการโปรโมทแบบพิเศษนะครับ อะไรเยอะแยะมากมายเลย จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ย้อนออกมา เราก็จะมีเมนูนี้เพิ่มได้ไหม บัญชีธุรกิจ เห็นไหมครับ ชุดธุรกิจคลิกครับ นี่ไง อันเดียวกันนะครับ ใครที่จะทำรับ lead รับ lead ก็เป็นแบบฟอร์ม ก็ลองมาเล่นดูนะครับ เพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือ สอง วิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่โดนละเมิดเวลาที่คุณไปเลือกใช้เสียงเพลง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเกิดคุณเลือกเลือก สอง ฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ย เวลาคุณเลือกใช้เสียงเพลง ระบบมันจะตรวจสอบเลยครับ ว่าเพลงที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ไหมโดนละเมิดหรือเปล่า แค่นั้นเองครับ ก็ใช้เสียงเพลงได้สบายๆแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากโดนละเมิดแนะนำพยายามฝึกพากย์เสียงด้วยตนเองครับ ใช้เสียงของตนเอง แต่ถ้าเกิดอยากใช้เสียงเพลงสลับกับการพากย์ของตัวเอง ก็ลองใช้ สอง ฟังก์ชันนี้ดูแล้วกันนะ มีใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ